วันนี้เป็นเรื่องของดวง สิบสองราศีของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานเงินรักโชค
ฮะ
พี่ไว้เตรียมตัวมาไหมคะ
เตรียมมาก็เตรียมเนื้อหาที่จะมาทำนายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีหน้ามันเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับใครที่ได้ดูวิดีโอนี้ก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามารถเอาไปแบบว่าวางแผนได้นะครับผม
อือฮึ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รอช้านะคะไปดูเลยอะ
ครับ
ถึงเวลาที่ตัวเองรอคอยแล้ว เพราะว่า
ฮะ
นี่คือราศีกรกฎ อยากรู้แล้ว ราศีกรกฎ เอาเรื่องงานก่อนเลย ปีหน้าฟ้าใหม่
ครับ
จะปังไหมคะ จะเฮงไหมคะ
ฮะ ของน้องนัตตี้เนี่ยราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาถูกทางกับกับ ความสวยนี้อ่ะ นะฮะเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้นัตตี้สวยขึ้นอ่ะ ดวงชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะครับ
อ่าฮะ
แล้วดาวพระจันทร์เนี่ยคือเรื่องของออร่าเรื่องของเสน่ห์นะฮะ
อ่า
ถ้าเราดูดีดูมีออร่าดูมีเสน่ห์
อ่าฮะ
มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยปังขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครเกิดราศีกรกฎเนี่ยต้องจำไว้ว่ายิ่งสวยยิ่งปังนะฮะดวงของคุณครับ
อ่า ลงทุนกับตัวเองไม่มีคำว่าขาดทุนเนาะ
ฮะลงทุนกับตัวเองดูดีไว้ตลอดนะครับอันนี้คือกรกฎแล้วก็ในช่วงปีหน้าเรื่องของการงานฮะภาพรวมของการงานก็ยังคงต่อเนื่องนะครับผมถึงแม้ว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ดาวพระพฤหัสย้ายเข้าเรือนวินาศ
อ่า อ่าฮะ
นะครับการที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับย้ายตกเรือนวินาศเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับมันจะมีเรื่องชุลมุนให้ต้องแก้ไขนะครับในเรื่องของการวางแผนบางทีมันจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากมายเพราะว่าดาวพฤหัสที่ย้ายเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่
อ่าฮะ
support ด้วยนะครับชาวราศีกรกฎยังมีผู้ใหญ่ที่คอย support คอยหนุนหลังคอยผลักดันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีในเรื่องนี้ทำให้การงานเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ
อืม อืม สาธุสาธุสาธุค่ะอ่ะเรื่องของงานไปแล้วเรื่องของเงินล่ะค่ะ
ครับ ฮะ การเงินเป็นดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ของชาวราศีกรกฎเนี่ย โดนดาวเสาร์เล็งมาสองปีครึ่ง
อืม
นะครับมันจะเป็นจังหวะที่เหมือนว่าจริงๆอาทิตย์กับเสาร์เล็งกันเป็นคู่ธาตุไฟ
อ่าฮะ
นะครับควรจะปังเรื่องการเงินแต่มันยังติดอยู่นิดนึงมันเหมือนว่ายังไม่เป็นตามเป้าเหมือนเราคิดว่าเราต้องได้มากกว่านี้เราต้องเราทำเยอะแต่เราควรดีกว่านี้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่ว่าชาวราศีกรกฎเหมือนที่ผ่านมายังไม่ค่อยได้ นะครับมันเลยทำให้แล้วก็เรื่องรายจ่ายเยอะคราวนี้ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายออกนะครับออกจากเรือนมรณะนะครับไปเข้าเรือนสุภะแต่ว่าประเด็นเนี่ยตอนที่ดาวเสาร์ย้ายออกราหูกลับย้ายเข้า
อืม
นะครับมันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย มีผลกระทบจากการที่โดนราหูเล็งเรือนการเงิน
อ่า
นะครับคู่เล็งเรือนการเงิน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของรายจ่าย
อ่า
นะครับที่มีมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการใช้จ่ายแบบที่แบบอยู่ดีๆมันมีเรื่องที่จะต้องจ่ายโดยที่เราไม่ได้ตั้งว่านั่งตั้งใจไว้อะไรแบบนี้
ถูก
ราศีกรกฎจะเป็นแบบนั้น
อ่า
นะฮะจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นดวงของเขาครับ
หามาใช้ไปใช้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 เฮ้ย
ฮะ ใช้ไปกับความสวยตัวเองก็ได้เรื่องยังดีนะฮะ
แต่ก็แต่ก็หาได้ตลอดแต่ก็ยังหาได้ตลอด
หาได้ตลอดเพราะว่าดาวการเงินเขาเป็นดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีกรกฎแล้วทำเกี่ยวกับด้าน ไอ ที เกี่ยวกับแสงนะครับก็เหมาะ แม้แต่ความงามเกี่ยวกับเรื่องของการที่ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมเพราะฉะนั้นกรกฎทำได้ดี
อ่าฮะ อืม
ก็ ไม่น่ากังวลอะไรแต่ว่าแนะนำให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณถ้าถ้ากรกฎ
ท้าวเวสสุวรรณเหรอปีหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม ปีหน้าจริงๆแล้วแต่คนไหว้นะฮะถ้าถ้าในตำแหน่งของดวงเนี่ยคือไหว้ฮกลกซิ่ว
หกลกซิ่ว
ฮกลกซิ่วนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
พระแม่ธรณี
อ่าฮะ
นะครับ
เรื่องของความรักล่ะ
ความรักของชาวราศีกรกฎนะครับผม อยากมีน้องนัตตี้มีคู่หรือยังฮะ
ไม่มีแต่ไม่ขาด
ไม่มีแต่ไม่ค่ะ
<laughs> อ่ะ
ไปต่อไม่ได้ <laughs> ไม่มีแต่ไม่ขาดนะฮะโอเคอ่าคือต้องบอกว่า
<laughs> โอเค อ่ะ
ดวงของชาวราศีกรกฎเนี่ยคือเสน่ห์แรงนะครับมันเลยดึงดูดคนเข้าหานะครับคนเข้าหาตลอดเลยแล้วก็
อ่าฮะ
ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดาวคู่ย้ายออกจากเรือนมรณะนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมายังไม่ค่อยแนะนำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีคู่เท่าไหร่
อืม
นะครับหรือว่าถ้ามีคู่เนี่ยต้องเป็นชาวต่างชาตินะครับมรณะแปลว่าต่างชาติหรือว่ามีอายุต่างกันแบบ
อืม
ห้าหก ปี
อือฮึ
นะครับคราวนี้ในปีที่ถึงเนี่ยดาวพฤหัสย้ายโทษนะฮะดาวเสาร์ย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนสุภะมีเกณฑ์เด่นเรื่องคู่นะครับแบบจริงจัง นะครับจริงจังแต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความความแปลกๆความแปลกตรงนี้เพราะว่าเสาร์ย้ายเข้าเรือนพระพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นคู่ตัวเลขของทั้งดาวบาปเคราะห์ดาวศุภเคราะห์ร่วมกันนะครับมันก็จะมีดีมีเสียบางทีเราไปเจอคนที่ชอบคนที่ใช่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอะใจขึ้นมานะครับหรือว่าความความแบบว่าแปลกๆในตัวเขาหรือว่าสิ่งที่เขาไม่บอกไม่หมดนะครับเป็นความลับความซับซ้อน
จริงจัง อ่าฮะ อ่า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  อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
อันนี้ต้องระวังนะถ้านัตตี้ไปเจอคนที่เข้ามามีความสัมพันธ์แล้วแบบซับซ้อนกับนัตตี้เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่านัตตี้ซับซ้อนเอง
กลัวเราจะเป็นคนแปลกในสายตาเขา
ก็ไม่เป็นไร นะฮะ <laughs>
<laughs> อ่ะเรื่องเรื่องของโชคล่ะ
ครับผม ครับ เรื่องของโชคก็จริงๆมีแนวโน้มนะฮะดีในเรื่องโชคครับเพราะว่าเจ้าเรือนราหูย้ายเข้าไปเรือนมรณะเนี่ยมรณะคือแปลว่าเรื่องของโอกาสแบบคาดไม่ถึง
อือฮึ
โอกาสแบบฟลุกนะครับและราหูเป็นเกษตรด้วยก็คิดว่ากรกฎจะมีโชคใหญ่
อือฮึ
แบบว่าบึ้มๆเลยโชคแบบชนิดที่ว่าแบบตัวเองคาดไม่ถึงเลยอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์และเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับหรือเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็มีสิทธิ์ครับ
อืม อ่า อือฮึ
ครับผม
ภาพรวมของกรกฎ
กรกฎในปีหน้าภาพรวมคือดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนวีนาศมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับส่วนในเรื่องของโอกาสใหญ่มีเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเสาร์ย้ายเข้าเรือนสุภะนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีในเรื่องของโอกาสเข้ามา ก็คือเขาเรียกว่าเสาร์ย้ายเข้าราหูย้ายออกนะครับก็พบกับโอกาสใหม่ๆมาพร้อมกับสิ่งที่คาดไม่ถึงครับผม
อือฮึ อ่า วันนี้สถานที่ของเรานะคะ ดับเบิลยู เอช Cafe ก็คือแบบใหญ่โตมากแล้วก็แบบว่าร่มรื่นเย็นไหมคะ
เย็นฮะ
เย็นสบายแต่ว่าเป็นแบบ
ถึงแม้ว่า ครับผมฮะดูแบบอยู่
outdoor
outdoor แต่ว่าเขาเปิดแอร์นะฮะครับผม
ใช่ อ่าสามารถมาได้นะคะกาแฟกาแฟอยู่แถว
ครับ
อาร์ ซี เอ เดี๋ยวจะแบบว่าขึ้นต่างๆไว้ให้เนาะ
ฮะ
โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่เจอเราทุกช่องทางเนี่ย
ครับ ครับผม ฮะใครที่เจอนะฮะเราทุกช่องทางนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับคอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าดวงราศีอะไรแล้วว่าตัวเองอยากได้อะไรเรื่องดวงมันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นแบบว่าพลังบวกแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเอาเรื่องของหลักการมาทำนายแล้วก็นำไปวิเคราะห์แบบที่นัตตี้บอกมีสติเพราะว่าเราตั้งใจทำหน้าที่ทำการงานที่ดี
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ อ่า อืม
มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรายิ่งปังขึ้นครับ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ